สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือสมเด็จพระเจ้าอู่ทองเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งกรุงศรีอยุธยาทรงมีพระปรีชาสามารถคุณงามความดีและวีรกรรมสำคัญดังนี้ พระปรีชาสามารถ หนึ่ง การสถาปนากรุงศรีอยุธยา โอก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางทางการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของไทย สอง การจัดระเบียบการปกครอง โอทรงริเริ่มระบบการปกครองแบบจตุสดม เวียงวังคลังนา โอพระองค์ทรงเป็นพุทธมากะทรงส่งเสริมพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ คุณงามความดี หนึ่ง การสร้างความมั่นคงให้แก่ราชอาณาจักร สอง การส่งเสริมเศรษฐกิจ สาม ความเป็นนักการทูต วีรกรรมสำคัญ หนึ่ง การป้องกันโรคระบาด ทรงนำประชาชนอพยพจากบ้านเดิมที่ประสบปัญหาโรคระบาดมายังพื้นที่ใหม่ สอง การรวมแผ่นดิน ทรงรวมดินแดนต่างๆที่กระจัดกระจายให้เป็นปึกแผ่นภายใต้กรุงศรีอยุธยา คุณพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระบรมโตรการสมัยกรุงศรีอยุธยา หนึ่ง การปฏิรูประบบการปกครองปฏิรูประบบราชการให้เป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ สอง การปฏิรูประบบทหาร ทรงริเริ่มระบบเกณฑ์ไพร่หลวง สาม การส่งเสริมพระพุทธศาสนา ทรงผนวชนานถึงแปดเดือนและทรงออกกฎหมายควบคุมสงฆ์ คุณงามความดี หนึ่ง การสร้างเอกภาพในอาณาจักร สอง การพัฒนากฎหมาย สาม การพัฒนาเศรษฐกิจ วีรกรรมสำคัญ หนึ่ง สงครามระหว่างกรุงศรีอยุธยากับล้านนา สอง การสถาปนาพระราชวังใหม่ สาม ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์การศึกษาพระไตรปิฎกและงานศิลปกรรม พระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนเรศมหารมมหาราชสมัยกรุงศรีอยุธยา หนึ่ง การกอบกู้เอกราชประกาศอิสรภาพจากกรุงหงสาวดีที่เมืองแครง สอง ทรงเป็นแม่ทัพผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนยุทธศาสตร์ สาม ปฏิรูปกองทัพให้มีความทันสมัย โดยนำยุทธวิธีการรบที่มีประสิทธิภาพ
คุณงามความดี หนึ่ง การรักษาเอกราชและความมั่นคงของอาณาจักร สอง การเสียสละเพื่อบ้านเมือง สาม การปกครองด้วยความยุติธรรมวีรกรรมสำคัญ หนึ่ง สงครามยุทธหัตถี สอง การขยายอาณาเขต สาม การประกาศอิสรภาพที่เมืองแครง พระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมัยกรุงศรีอยุธยา หนึ่ง สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับชาติตะวันตก สอง กรุงศรีอยุธยากลายเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สาม ทรงสร้างเมืองลพบุรีให้เป็นเมืองหลวงสำรองและศูนย์กลางการปกครองในช่วงปลายรัชกาล คุณงามความดี หนึ่ง การส่งเสริมศาสนาและวัฒนธรรม สอง ความยุติธรรมและความใส่ใจต่อประชาชน สาม ทรงสนใจวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์วีรกรรมสำคัญ หนึ่ง การต่อต้านการรุกรานของพม่า สอง การเจรจาทางการเมืองระหว่างประเทศ สาม พัฒนาเมืองลพบุรีโดยการสร้างพระราชวังวัดและระบบป้องกันเมืองที่เข้มแข็ง พระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมัยกรุงศรีอยุธยา และกรุงธนบุรี หนึ่ง ความเชี่ยวชาญด้านการทหาร สอง การตัดสินใจอย่างเด็ดขาด สาม ความสามารถในการรวบรวมกำลังคน สี่ การกอบกู้เอกราช ห้า การสร้างกรุงธนบุรีเป็นราชธานี หก การวางยุทธศาสตร์การรบ คุณงามความดี หนึ่ง ความรักชาติและเสียสละเพื่อแผ่นดิน สอง การรักษาขวัญกำลังใจประชาชน สาม การแสดงความกตัญญูต่อบ้านเมือง หนึ่ง การฟื้นฟูบ้านเมือง สอง การส่งเสริมพระพุทธศาสนา สาม การเสียสละเพื่อชาติ วีรกรรมสำคัญ หนึ่ง การต่อสู้เพื่อป้องกันหัวเมืองตาก สอง การรวบรวมกำลังพลหลังการเสียกรุงศรีอยุธยา สาม การตีฝ่าวงล้อมศัตรู สี่ การรวมแผ่นดินไทย ห้า การปราบปรามกบฏในประเทศ หก การสร้างความสัมพันธ์ทางการค้ากับต่างประเทศ คุณงามความดีของสมเด็จพระสุริโยไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา หนึ่ง ความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง ทรงอาสาขึ้นช้างศึกออกไปร่วมรบกับพระมหาจักรพรรดิ สอง ความรักและความจงรักภักดีต่อพระราชสวามี สาม การปกป้องชาติและศักดิ์ศรีของแผ่นดิน สี่ บทบาทในการสร้างความสามัคคีในราชสำนัก ช่วยส่งเสริมความปรองดองและความมั่นคงภายในราชสำนัก ห้า การเป็นแบบอย่างแห่งความกล้าหาญและเสียสละ คุณงามความดีของสมเด็จพระสุพรรณกัลยาในสมัยกรุงศรีอยุธยา หนึ่ง ทรงยอมเป็นองค์ประกันแทนสมเด็จพระมหาธรรมราชา สอง ความรักและจงรักภักดีต่อครอบครัว สาม ความกล้าหาญและความอดทนในยามวิกฤต สี่ การสร้างความสัมพันธ์ทางการเมือง ห้า การเป็นสัญลักษณ์แห่งความเสียสละของผู้หญิงไทย คุณงามความดีของขุนรองปลัดชูในสมัยกรุงศรีอยุธยา หนึ่ง นำกำลังพลจากหัวเมืองทางใต้ร่วมต่อสู้กับกองทัพพม่า สอง ยอมอุทิศตนเพื่อตอบแทนแผ่นดิน แม้จะต้องเผชิญกับความเสี่ยงถึงชีวิต สาม ได้รับการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ไทยในฐานะวีรบุรุษที่ต่อสู้เพื่อปกป้องเอกราชและศักดิ์ศรีของแผ่นดิน สี่ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ห้า การปกป้องประชาชนจากการรุกราน คุณงามความดีของชาวบ้านบางระจันในสมัยกรุงศรีอยุธยา หนึ่ง ต่อสู้กับกองทัพพม่าถึง แปด ครั้ง สอง ชาวบ้านบางระจันต่อสู้อย่างสุดกำลังเพื่อปกป้องบ้านเมือง แม้จะรู้ว่าตนเองเสียเปรียบ สาม ความสามัคคีของคนในชุมชน สี่ การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการรบ ห้า ความเสียสละเพื่อส่วนรวม หก การเป็นสัญลักษณ์แห่งความยืนหยัดของประชาชน คุณงามความดีของพระยาพิชัยดาบหักในสมัยกรุงธนบุรี หนึ่ง ความกล้าหาญและฝีมือการรบที่ยอดเยี่ยม สอง ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อสนับสนุนพระราชภารกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินในการกอบกู้เอกราช สาม การปกป้องแผ่นดินและเอกราชของชาติ สี่ ยอมพลีชีวิตและอุทิศกำลังทั้งหมดเพื่อปกป้องแผ่นดิน ห้า การเป็นแบบอย่างแห่ง